ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาดูชุดโปรโมชั่นนะครับสำหรับชุด on grid นะครับประหยัดค่าไฟยี่ห้อนี้เลยนะครับ เราก็ทำแบบ complete set นะครับก็คือ plug and play เลยนะครับเสียบอย่างเดียวนะครับรับติดตั้งเองนะครับสำหรับชุดนี้นะครับแจ็ค เอ็ม ซี โฟร์ ตรงนี้ก็ ต่อเข้ากับเครื่องนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสาย เอ ซี นะครับเสียบเข้ากับปลั๊กไฟที่อยู่ใกล้เลยได้เลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็จะเสียบอย่างเดียวนะครับ เอ็ม ซี โฟร์ ตรงนี้ก็เสียบตรงนี้นะครับจากเครื่องนะครับ ส่วนสายตรงนี้ก็จะต่อเข้ากับ เป็น plug-in ของอินเวอร์เตอร์นะครับนี่ต่อตรงนี้ นะครับก็จะมี plug-in ตรงนี้นะครับมีสายเอาไว้ให้แล้วนะครับสามเมตรนะครับส่วนด้านบนก็จะเป็น เอ็ม ซี โฟร์ นะครับที่มาจากแผง นะครับที่มาจากแผงโซล่าเซลล์นะครับทั้งหมดหกแผงนะครับชุดนี้ก็จะเป็นแผงสามร้อยสิบวัตต์มือสองนะครับจัดชุดโปรโมชั่นพิเศษไปนะครับในราคา สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้ารับหน้าร้านได้เลยนะครับสาย พี วี ก็มีให้นะครับสาย พี วี นี่มีให้เลยในชุดเนี่ยนะครับสิบห้าเมตรนะครับทั้งขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนะครับนี่นะครับก็จะเป็นชุดโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับใครที่ เป็นขาร้านคาเฟ่นะครับร้านขายของชำนะครับแล้วก็อยากจะลดค่าไฟนะครับก็จัดชุดนี้ไป ทดสอบทดลองกันนะครับ ไป ใช้พลังงานกันอย่าง คุ้มค่านะครับ ให้พระอาทิตย์จัดการ ในเรื่องของพลังงานให้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ที่ติดตามนะครับรับชม ทางร้านนะครับหรือว่าทางเพจก็ดีนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับมีจำนวนจำกัดนี่ครับหมด ตั้งนี้นะครับกับอีกตั้งหนึ่งตรงนู้นนะครับก็หมดเลยนะครับตอนนี้ก็รวมๆก็จะอยู่ที่ประมาณ หกชุดนะครับตอนนี้ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามรับชม